สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมากินจิ้มจุ่มนะคะ ส้มตำนะคะ ริมทางกันบ้างนะคะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะ ก็อยู่ริมทางนะคะ ในซอยโรงแรมนี้แหละค่ะทุกคน เขาเปิดใหม่นะ แล้วก็เราก็ผ่านมาหลายรอบนะคะ ก็เลยวันนี้ได้โอกาสมาชิมนะคะ นัดกับเพื่อนแล้วก็มานั่งชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านเขามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็มีหลายอย่างนะคะทุกคน แต่ก็บางอย่างเขาบอกไม่มีในเมนูนะ ปลาเผาจิ้มจุ่มนะคะ ไปจ้า เดี๋ยวเราไปสั่งกันนะคะ นี่น้ำจิ้มเขานะคะ น้ำจิ้มเขามีมาให้สองแบบนะคะทุกคน มีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้ม เอ่อ สุกี้นะคะ วันนี้เราสั่ง อ่า จิ้มจุ่มเป็นหม้อ หม้อใหญ่มานะคะ แล้วก็สั่ง อ่า รวมนะคะ อันนี้เป็นน้ำตกนะคะ เราก็สั่งเนื้อรวมมานะคะ แต่ว่าเราไม่เอาเนื้อนะคะทุกคน น้ำจิ้มจุ่มก็ใสมาก พนักงานบริการดีมากนะคะ นี่ก็คือ เอ่อ สำหรับจิ้มจุ่มนะคะ เราสั่งแบบรวมมานะคะ แต่ไม่เอาเนื้อนะ แล้วก็ส้มตำวันนี้เราสั่งเป็นตำป่านะคะ แล้วก็ตำซั่วหมูกรอบนะคะ ทุกคนนี่เป็นตำป่านะคะ ตอนนี้ก็น้ำจิ้มจุ่มก็เดือดแล้วนะคะ น้ำใสมากๆนะคะ เราก็ใส่เนื้อลงไปก่อนเลย จิ้มจุ่มเขานะจืดมากๆนะคะทุกคน ฟีลเหมือนกินไอ้นี่เลยทุกคน กิน อ่า อะไรนะ อ่า ฟีลเหมือนกินสุกี้หม้อดินนะคะทุกคน ฟีลแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่า อ่า จิ้มจุ่มที่กินนะคะ ปกติแล้วเขาจะต้องปรุงมาให้รสชาติแบบว่าแซ่บมากๆเลยนะคะ ปรุงแบบว่าครบเครื่องมาให้เลยนะคะ แต่อันนี้แบบว่าจืดมาก เหมือนกินสุกี้ดีๆนี่เองนะคะ นี่ค่ะ ส้มตำนะคะ ตำซั่วหมูกรอบนะคะ แล้วก็ตำป่านะคะ ทุกคน มาจากทุกคนทานด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาจิ้มจุ่ม ไม่ใช่ต้องเรียกว่าหน้าตาสุกี้นะคะ อันนี้ สุกี้หม้อดินนะคะ ทุกคนไม่ใช่จิ้มจุ่ม เพราะรสชาติมันไม่ให้ถึงความเป็นจิ้มจุ่มเลยนะคะ ส่วนรสชาติเขาก็โอเคนะคะ ใช้ได้นะคะ ก็ ก็ใช้ได้นะคะ แล้วแต่นะ คนก็คืออาจจะไม่ถูกปากเรา แต่ว่าอาจจะถูกปากคนอื่นนะคะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน มาจ้า